เออสาธุเด้อแม่ฮันนี่ลูกขอ
อืม แม่เอ้ยเงือ
แม่นๆเด้องวดนี้ให้ดังๆโลด
ขอตรงๆเด้ อ
ตรงๆ
ให้เข้าเจ้ามาไหว้หมองนี้ดูดู
ให้เพิ่นดังเปรียงป้างโลดงวดนี้
สาธุสาธุ
บ่ฮู้ว่ามีปิงปองให้ล้วงครับพี่น้อง
โอ้ย่างสวยเลยปิงปอง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมองนี้นี่คือข่อยบ่ฮู้ว่ามันเป็นตัวใดนะ
สาธุเด้อสาธุเด้อปิงปอง
ปิงปอง ปิงปอง
บ่ฮู้ว่ามีปิงปอง
ขอแม่ฮันนี่ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมในช่องของพ้น channel ครับเมื่อนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็ขับรถเลยมาเรื่อยๆครับ ผม ตั้งใจครับจะเดินทางไป ขอโชคลาภไปกราบไหว้ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับซึ่งอยู่อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเพราะว่าศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่เป็นศาลแห่งที่สองครับซึ่ง ญาติพี่น้องเพิ่นได้มาสร้างไว้อยู่บ้านเกิดครับมื้อนี้ผมตามมาถึงบ้านเกิด ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับเดี๋ยวเป็นยังไงติดตามรับชมคลิปแล้วก็ขอโชคไปนำกันครับผมตอนนี้ผมก็ เดินทางเข้ามาในหมู่บ้านแล้วครับ ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่อยู่บ้านเมื่อยนะครับตำบลดงลิง อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่แหละครับบ้าน ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเป็นบ้านเกิดของเพิ่นครับผมก็เพิ่งมาครั้งแรก ที่ผมได้ข้อมูลมาผมก็รับชมทางช่อง YouTube ด้วยกันครับค้นหาข้อมูลแล้วก็ จนรู้ว่าศาล แม่ฮันนี่ศรีอีสานแห่งที่สองนี่ อยู่บ้านเกิดเพิ่นครับอยู่บ้านเกิดบ้านเมยตำบลดงลิง อำเภอกำมะลาไสยจังหวัด กาฬสินธุ์ครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็ขับรถผ่านหมู่บ้านมาครับ พี่น้องผมมาเดินทางมาถึงแล้วครับวัดบ้านเมยครับซึ่งศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเพิ่นได้สร้างไว้อยู่ในวัดนี่ครับ ไว้กราบไหว้ สักการะบูชาครับ วัดเพิ่นใหญ่ครับพี่น้อง ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกครับ บ่รู้ว่าศาลเพิ่นอยู่ทางใด
อยู่ข้างๆ
เดี๋ยวเถอะครับพี่น้องขออนุญาตสอบถามกันก่อน
คือว่าศาลบ้านเกิดได้ป่ะ
ครับมาถึงแล้วมาถึงแล้ว เดี๋ยวขอเปิดปากกันดูครับน้องอามนะผมหายใจบ่ค่อยสะดวกครับ
ศาลไอ้บ้านเกิดเพิ่นบ่
บ้านเกิดเพิ่นเลยครับเพราะว่าศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่ เพิ่นได้อัญเชิญดวงวิญญาณมาถึง3ครั้งนะครับ
โอ
ถึง้ได้อัญเชิญดวงวิญญาณมาอยู่นี่ได้
อืม
เพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์หรือเรื่องเล่าที่เพิ่นเล่าขานกันมานี่
อืม
หลังจากที่แม่ฮันนี่ศรีอีสานเนี่ย เพิ่นได้เสียชีวิตอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็
แม่น
หลังจากเสียชีวิตแล้วก็มีเมื่อนั้นมีนายตำรวจท่านหนึ่ง
อืม
เพิ่นได้ไปพ้อศพเราไปถึงที่เกิดเหตุเพิ่นได้ไปจับของรักของหวงแม่ฮันนี่
โอ้
หลังจากนั้นก็ไปคุยโอ้อวดให้หมู่พวกฟัง
ว่า
มือต่อมานอนตายอย่างปริศนาครับ
โอ้ท่านผู้ชม
นอนตายอย่างปริศนานี่แหละ
ไป
ถึงความศักดิ์สิทธิ์
แม่น
ความเฮี้ยนของแม่ฮันนี่ศรีอีสานตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแล้วครับ
ครับไปเลยนะเนาะไปโอเคครับ
นี่ครับ ไปเลยไปน้องอาม มาครั้งแรกด้วยครับพี่น้อง
มาครับนายเย็นพร้อมครับพอมาครับผม
นี่พอต้องรอกับ
จ้าสวัสดี
นายเย็นมาครับ
มาหลายคนมาหลายคนครับมื้อนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากับน้องอามนะ อีกอย่างหนึ่งพี่น้องที่ผมอยากมาศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่อยากพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบ้านเกิดนะมาชมประวัติเรื่องเล่า
อันนี้ คือบ้านเกิดเพิ่นเลย
บ้านเกิดเลยบ้านเมยเลย
แม่นบ้านเมือง
ตำบลดงลิงครับอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านใดที่เดินทางผ่านมาเส้นนี้
ครับ
ก็แวะมากราบไหว้ศาลแม่ฮันนี่ก็ได้
อยากรู้ จุดต้นตอของแม่ฮันนี่คือตรงนี้
บ้านเกิดอยู่นี่เลยครับบ้านเกิดอยู่นี่เราเฮาจะไปเบิ่งศาลเพิ่นเพราะว่าศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานใส่งบประมาณสร้าง700,000ครับ
ครับผม ไป ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยแม่ศาลนี่อยู่ในวัดเลย
สารนินปะไปฮะ ไปเลยครับ
ไป
ชม
นี่แหละครับ เดินทางมาถึงแล้วครับศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเพิ่นได้ สร้างศาลไว้ อยู่ในวัดบ้านเมยครับ นี่ครับ รู้สึกขนคิงลุก ขนคิงลุกยาวๆเลยน้องอาม
แค่นี้เปิด
นี่ครับ
มา
โอ้ยมาถึงแล้วครับพี่น้อง
วันนี้ว่าสารนี่วะ
แม่น
อู้หนังคนกินลูกเลย ท่านผู้ชมคือว่าไงข่อยครึ่งมาครั้งแรกเลยนี่ เพิ่งมาครั้งแรก
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่น เปิดให้กราบไหว้บ่บ่ฮู้เนาะ
น่าสิได้นะนักเรียน
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนครับพี่น้องไปเบิ่งก่อน
นี่ครับเพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับ ผมจะมาเป็นครั้งแรกนะ ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน นะครับ
นี่ครับศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ
นะครับ
สาธุเด้อแม่เด้อมีโอกาสได้มา กราบไหว้อยู่ศาล พาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมน้ำเพิ่นกะ ได้ชมน้ำครับ
นะครับคุณผู้ชม
นี่ครับผม
ประวัติได้เลยเดี๋ยวดูถ่ายประวัติให้ดู
บ้านเกิดของศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ ปี35ครับได้เสียชีวิตเกิดอุบัติเหตุครับอยู่จังหวัดศรีสะเกษ
เขาไปได้อยู่ เขาไปได้อยู่
โอ้มาเปิดได้
ทีนี้มากราบมาไหว้อยู่
โอ้นี่ครับ
คนเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนี่
ครั้งแรกคือกันน้องอาม
หัวตะมาแมน
เพิ่นได้นำอัฐิหรือ เป็นโกศเป็นอัฐิเป็นกระดูกของศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับอยู่นี่เลยครับนี่มาเบิ่งเลยครับนี่
อยู่นี่หมด
นี่
นั่นมันมีชุดอีกส่วนเด้อให้ฟังเอาไป
นี่ครับ
เอาเยอะทางเลย
บ้านเกิดเลยครับ
จัดการ นะครับตามคือประวัตินะครับผม ประวัติแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมนะครับเห็นไหม
ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับพี่น้องเด้อ มาหอดแล้วแม่ฮันนี่ศรีอีสานเอ้ย นี่ครับ อยู่นี่เป็นโกศเป็นกระดูกเพิ่นเลย
แม่น
ครับ นี่พ่อ
โอ้
นี่ครับ แม่เอ้ยมื้อนี้ตั้งใจมาขอโชคลาภ มากราบไหว้พร้อมครับหลักๆเลยคือตั้งใจมากราบไหว้แล้วก็ พา FC หรือท่านผู้ชม มารับชมนำครับว่า ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับนี่ เป็นโกศกระดูกของเพิ่นเลยครับซึ่ง ชาวบ้านเพิ่น หรือญาติพี่น้องครับ นี่เป็นของใส่ของเพิ่นครับนี่สิเป็นกระเป๋าครับ นี่เป็นกระเป๋า รองเท้าครับซึ่งแม่ฮันนี่ศรีอีสานเพิ่นได้ สวมใส่ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องรับชมไปนำกันครับ มื้อนี้พา FC หรือพ่อแม่พี่น้องมากราบไหว้บูชาเด้อแม่ฮันนี่ บ่ได้มาลบหลู่อีหยังเลย มาตั้งใจมาด้วยจิตใจดีครับ นี่ครับ สาธุเด้อแม่เอ้ย หายเมื่อยครับพี่น้องมีโอกาสได้มากราบไหว้ดู
มาเพื่อละชุด
บูชา
นะคน
กับพี่น้อง
พอจุดถูกจุดดอก
พอดีผมกับน้องอาร์มก็ได้นำน้ำเปล่ากับน้ำแดงนะครับเพราะว่า
มันก็เป็น
อ๋อ
มีผู้เพิ่นมากราบไหว้เพิ่นก็ใส่น้ำแดงในการกราบไหว้บูชาแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ นี่ครับ เดี๋ยวแม่เอ้ยมาหอดแล้ว นี่นะครับศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน โกศกระดูกเพิ่นก็อยู่ในนี้แหละครับ เพิ่นได้เสียชีวิตปี 2535 ครับ
อืม
การอัญเชิญ
เปิดได้ปะคน
ครับ อยากเว้าเรื่องเล่าจักหน่อยครับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่เพิ่น มีความศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างครับ เพิ่นได้ไปเข้าฝัน พระรูปหนึ่งครับอยู่อุดรนี่แหละ บอกว่า เพิ่นได้ไปบอกโชคบอกลาภ ว่าถ้าผู้ใดได้โชคได้ลาภแล้วก็ ให้ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อของมาให้แม่แหน่เด้อ เพราะว่าแม่ก็ ข้าวน้ำก็บ่ทันแล้วบ้านก็เฮ็ดบ่ทันแล้วแม่ฮันนี่ก็ได้มาเสียชีวิตก่อน เพิ่นก็บอกโชคไปหลายท่านหลายคนครับ สาธุเด้อแม่เด้อมื้อนี้ ตั้งใจมากราบไหว้บูชา ให้ FC เพิ่นได้กราบไหว้บูชานำครับนี่ เป็นชุดที่ แม่ฮันนี่ศรีอีสานเพิ่นได้สวมใส่ครับ ช่วงที่เพิ่นกำลังโด่งดังครับ นี่ครับผม ครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตจุดธูปไหว้สักการะบูชาศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผม ถ้าจะมาจุดธูปกราบไหว้ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับให้จุดธูป5ดอกครับจุดธูป5ดอกครับพี่น้อง ถือโอกาสขอโชคไปนำครับผมจะขอจุดลูกธูปเลขธูปครับ ครับพี่น้องผมก็สิจุดเลขธูปไว้เพื่อขอโชคศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานแล้วก็ ช่วงระหว่างรอเลขธูปนี่ผมก็สิถ่ายรอบๆศาลให้เบิ่งครับว่า
เคย
ศาลเพิ่น
เพิ่งมาครั้งแรกเลย
เป็นแบบใดครับ
แต่น้อยก็อยากซ่อนดิ
เดี๋ยวทำช่องมาพ่นบรรจุดเลขทูบเนาะท่านผู้ชมเนาะทั้ง พอต้องลงทั้งแร่จุดไปหมด
สาธุเด้อ สาธุเด้อแม่เอ้ย มาฮอดศาลแล้วมื้อนี้ก็ขอให้เข้าสามตัวตรงๆเด้อไปศรีสะเกษ
เดี๋ยวเดินดูรอบๆนะ
ไปศรีสะเกษกับไปมาแล้วครับมื้อนี้ตามมาฮอดบ้านเกิดศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเลยครับมื้อนี้
เดินดูรอบๆ เห็นไหมครับ ไม่เห็น บ้านเกิดไปเลย
กำลังเฮ็ดแล้วเด้อพ่อ
นี่ครับพี่น้อง
บ้านเกิด บ้านเกิด อย่างนี้
นี่ครับ ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับซึ่ง เพิ่นได้สร้างเสร็จได้ประมาณจัก5 ปีได้แล้วครับ5 ปีผมก็เพิ่งรู้ข่าว ผมพยายาม ศึกษาหาข้อมูลอยู่ครับแล้วก็มาเบิ่ง YouTube ท่านหนึ่งเพิ่นได้มาถ่ายผมก็ได้ชวนน้องอาร์มเดินทางมานำกันครับอยากมาหาอยากมาขอโชค กับศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับนี่ครับผม โอ้ ดีใจบ่น้องอาร์มดีใจบ่
โอ้ยดีใจอยู่ไหนวะ
ดีใจเนาะ มีโอกาสได้มาฮอดศาลแม่ฮันนี่ถือว่าเป็นความโชคดีครับ นี่ครับรอบๆศาล ศาลเพิ่นใหญ่เนาะ
แม่น
นี่ครับรอบๆศาล เพิ่นใส่งบประมาณในการสร้างประมาณ700,000ครับ ดีใจเว้าบ่ถูกเนาะน้องอามเนาะ
แมน
เว้าหยังบ่ออกครับพี่น้อง
บ่
รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ครับ มันจุกในอกจุกในคำเว้าเว้าบ่ถูกครับเพราะว่า บ่คิดว่าศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเพิ่นจะสร้างได้ใหญ่ขนาดนี้ครับรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นเลยครับรับรู้ได้เลย ครับรับรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเพราะว่า ศาลอยู่นี่นะเพิ่นได้นำเถ้ากระดูกหรือโกฐกระดูกของแม่ฮันนี่ศรีอีสานมาไว้นี่เลยเด้
แมน แต่ว่าเบิ่งเหงื่อผมนี่ครับเหงื่อแตกแล้วครับผม
มาขอแบบฮ้อนๆนี่ล่ะน้องอาม
แมน
ขอแบบฮ้อนๆเพิ่นสิได้เห็นความลำบากของเฮา
นักวัน ยางไปเบิ่งเลขหลังเพิ่นเด้อ
อยู่บังใด
56
เนี่ย
เต็มเต็มเลย
มาอยากเบิ่งเด้อพี่น้อง
ไปเบิ่งได้ไหมเห็นกันทั้งหมดนายเย็นก็เห็น
เดี๋ยวไปเบิ่งนำเด้อ ไปเบิ่งเด็กที่น้องอามบอกเบิ่งกันนะอยู่บังใดพ่
ยางไปข้างหลังเลย
อเบิ่งไป
อามไปไหมอาม
บ่สิบอก
เดินไปข้างหลังเลย
สาธุเด้อแม่เด้อ
ข้างหลัง จอมแจ้งนี่
หนุ่มอามกับพ่อเพิ่นบอกเห็นเลข 56นี่โอ้พี่น้อง
นี่ดิ 56
ชัดเนาะ
56
แม่ฮันนี่เพิ่นให้แล้วครับ
แมน
เลขงามปานนี้ครับ56นี่
56
อยู่หลังศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ56ครับพี่น้อง สาธุเด้อแม่เด้อให้เข้าตรงๆเด้องวดนี้ ครับ แดดก็ร้อนอยู่ครับพี่น้อง
เอาเรื่อง
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับรู้สึกดีใจซะหลายกว่าครับที่มีโอกาสเดินทางมาศาลแม่ฮันนี่ เดี๋ยวจังใดเฮามาลุ้นเลขธูปกันเลยครับผม เดี๋ยวเฮามาลุ้นเลขธูปกันครับกับการ มากราบไหว้ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
ท่านผู้ชมนะครับก็นี่แหละครับ
เดี๋ยวก็ ที่ลองให้คุณเย็นนี่เขย่าเซียมซีเบิ่งเนาะ
แม่น
ขอศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
เดี๋ยวเขย่าเซียมซี่ให้นายเย็นนะครับผมเป็นเขย่าเซียม
ไป
โอ
ซี่เนาะ
คือนั่ง้
ศาลแม่ฮันนี่
เดี๋ยวเด้อครับเลขธูป
นะครับ นี่ครับศาลลำลึก อดีตราชินีลูกทุ่งหมอลำนะครับฮันนี่ศรีอีสานนะครับ
ใหม่ว่าท่านหมดครับใหม่ว่าท่านหมดอันนี้เลขธูปผมจุดเองครับ
คือว่าตัวสุดท้ายสี่หรือมั้ง
เดี๋ยวคุณเย็นเขย่าเซียมซี่ก่อนเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้หญิง
นะ
หาแม่ฮันนี่ศรีอีสานเพิ่น
เออสาธุเด้อแม่ฮันนี่ลูกขอมันแม่นเด้องวดนี้ให้
แม่เอ้ยเหงื่อ
ขอตรงๆเด้
ดังๆโลด
อ
ตรงๆ
ให้ข้าเจ้ามาสบายมองนี่ดู
ให้เพิ่นดังเปรียงป้างโลดงวดนี้
สาธุสาธุ
เจอ
โอ้ออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับพี่น้อง
มันเรียกอย่างน้อยที่นี่
ขอแม่ฮันนี่เลยบอกกล่าวเพิ่นเลย
ตัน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 
เอาเลขรถเลขรถหนักกว่า
เฮาเก้า
เอาเลข59
59เอาอีกสักใหม่หนึ่งกันนะ
เอาจังใหม่นึงอะ
โอ้ขอท่อรถ
เอา
ขออีกเด้อแม่
ของเลย
พอไงหนักกว่าถ้าได้3นี่ทะเบียนรถหนักกว่าทันทีดิ
เด้อจังใหม่นึง โอ้
สาธุสาธุสาธุลูกขอเด้อแม่เอ้ยเดี๋ยวลูกจะได้กลับมาไหว้
ดีเลยครับสาธุเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวได้กลับมาไหว้ ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานอยู่นี่อีก
เจอรถอีกแล้วท่านผู้ชม
โอ้สามตัวอีหลีตัว
สามตัวอีหลีพี่น้อง
เฮ้ย อีดี
ได้ขอตัวเดียวตัวสุดท้าย
9
399โอ้ยพ่อแม่น
แม่น
3
95 959
5 9 5 5 9 9
โอ้ย59
599
99
5 9 9
เออ
เอาอย่าลืมเด้อ9กับ6ตัวเดียวกันเด้อครับ
599 ถ้า9กับ6ตัวเดียวกันกับ566
5 9
บ่แม่น5 5 9 9 5 6 9 5 6 6เอียงก็ว่ากันไปเถอะ
อืม
นี่เด็กเก้า
แม่ฮันนี่สีสารเพิ่นให้แล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่
เลขเซียมซี่เป็นบ่นี่
เลขเซียมซี่ครับ599ครับพี่น้อง
แม่น
ไม่แรกได้59ไม่ที่สองได้9ครับ สาธุเด้อแม่เด้อให้เข้าตรงๆเด้อ ให้เข้าตรงๆเด้อแม่เด้อ
โอ้เดี๋ยว
พี่น้อง
มาจับเลยมาจับ
บ่ฮู้ว่ามีปิงปองให้ล่วงครับพี่น้อง
โอ้ย่างสวยเลยปิงปอง
โอ้
เดี๋ยวมองนี้นี่คือข่อยบ่ฮู้ว่ามันเป็นตัวใดนะ
สาธุเด้อสาธุเด้อปิงปอง
ปิงปอง ปิงปอง
บ่ฮู้ว่ามีปิงปอง
พี่ฟังหน่อยนะเย็น
โอ้ปิงปองก็มี
ฮะ
พี่ฟังกับพี่วะ
แม่น
เอาให
จับ้
คุณเย็นจับเบิ่งจัก3 ลูกเอาหยิบขึ้นมาเลี้ยง3ลูกเบิ่ง
เลย สามลูกนะกวนนะเย็น
สาธุเด้อแม่ลูกขอเด้อ
เอาข้างล่าง
เอา3ลูกเด้อ ขอ3ลูกลูกแรกลูกสอง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาขึ้นมาก่อนมาเบิ่งเลย
เอาขึ้นมาก่อน
เอาขึ้นทีละอัน
เอาทีละอันเบิ่งเลย
เอาทีละอันแม่นบ่
ไม่เป็นหยัง
เดี๋ยวมา87
8
อ๋อเพิ่นเขียนเล
แม่น
ขคู่
8
อ้าวนายเย็นเอา87ลงไปเอาลงไปเอา
8 7
87
แต่ว่าควนไหม
คน
ปึ๊บ
แต่ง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 เอา
โอเค
873โอเคจบข่าว
873เอาแค่นี้พี่น้อง
แค่นี้น้ำนองไป
เพิ่นให้แล้ว
แม่เราให้แล้ว873ครับ
873เป็นไงเหงื่อแตกเลยไหมนักวนที่นี่
873 โอ้ต้องห่อนครับ
เหงื่อแตกเลยว่ะ
เหงื่อแตกอีหลีครับ แต่ก็ดีใจครับบ่รู้สึกว่าห่อนไหม
นักวน นายเย็นจับได้873ป่ะจับมาเบิ่งหมองนี้
แมน
หืม
378ครับ
อ้าว
ไหนจะแปดสิ
เลขตรงกันเลยครับพี่น้อง
เลขทูปครับ
อืม
นี่เบิ่งเป็น278ก็ได้279หรือ378นี่เบิ่งนี่ไปใส่3 7นี่8เบิ่งก็ยังมันเปลี่ยนเป็น8
อืมแม่น
อันนี้พอต้องรอเราจุดเด้อครับ
ไป
เลขถูกพอต้องรอเราจุดของหน้าว่าท่านไปเบิ่ง
แล้วของนักวนเด็ เบิ่งไป
อันนี้
นายเย็นนี่ยัง
ให้เบิ่งก่อนครับของพอต้องรอเราจุดครับนี่ได้446
กับเลข7 ว่า
78 78
781 บ่
278 ครับ
781
อันนี้
781หรือ081หรือ981
ฟังนี่ ผมจุดขอแม่ฮันนี่ศรีอีสานอันนี้ฟังนี่เป็นของพอต้องรอด้วยครับ
เอาโอเคครับผม จบจ้ะ
ไปครับ
เด
แต่ว่าผม้ว่าฮอน
อ ห่อนอยู่ครับพี่น้องแต่ก็ดีใจครับที่มีโอกาสได้เดินทางมา
ว่า หยดยอดเลย
ขอโชคลาภอยู่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ อันนี้เลขธูปที่ผมขอแม่ฮันนี่ผมจุดเองครับ ได้781ครับพี่น้อง
โควิดมันจะบ่ได้มาอยู่
781ครับ ให้พี่น้องรับชมไว้เป็นแนวทางนะครับ แต่ก็บอกพี่น้องไว้ทุกๆครั้งว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนพี่น้องที่ได้โชคบ่ได้โชคก็ขึ้นอยู่ ที่โชคลาภวาสนาของแต่ละท่านแต่ละคนครับ
โอเคนะครับ
คลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีเด้อถึงรางวัลที่1เด้องวดนี้
แม่ฮัน
ของงวดวันที่ 16 สิงหาปี
อยู่บ้านเกิด นะครับผมนะครับที่บ้านเมยนะครับผมนะครับ
2564ครับ อยู่บ้านเกิดเพิ่นเลยครับบ้านเมยครับ
ให้ท่านผู้ชมนี้
สาธุเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม